สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเรื่องดีๆทั่วไทยสุดสัปดาห์ค่ะ วันนี้มาเจอกันในวันอาทิตย์นะคะ ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับดิฉันดีดีอันธิยาเช่นเคยค่ะ นอกเหนือจากทางหน้าจอทีวี TNN กดช่อง สิบหก ที่มาเจอกัน สิบโมงครึ่งแล้วคุณผู้ชมค่ะ ช่องทางออนไลน์เราก็สามารถสื่อสารกันได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ค่ะ ทาง YouTube ทาง Instagram ทาง TikTok เอ่ยนะคะ แต่ว่าง่ายที่สุดคุณผู้ชม แอดไลน์เป็นเพื่อนกับเราค่ะ ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ง่ายๆบนหน้าจอด้านหน้านี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไปก็ได้พิมพ์ว่า แอท TNNONLINE เพื่อที่จะได้คุยข่าวกับเราอย่างใกล้ชิดกันค่ะ เริ่มต้นเรื่องดีๆ เรื่องแรกในวันนี้คุณผู้ชมคะ พาไปสำรวจเด็กเก่งในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยกันสักหน่อยนะ เด็กเก่งที่ว่านี้ประชาชนในพื้นที่เขาเรียกกันเลยนะคะว่าโอ้นี่เป็นวิศวกรป หก นะคะคุณผู้ชม เพราะว่าล่าสุดนะคะ เขาได้ประดิษฐ์รถไฟฟ้าจิ๋วโซลาร์เซลล์จากเศษขยะไปดูผลงานกันเลยดีกว่าค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะ ขอเรียกน้องๆว่าเป็นวิศวกรป หก ก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าคนคิดทั้งสามคนนี้ล้วนแล้วแต่เรียนหนังสืออยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนวัดลายมิตรภาพที่ แปดสิบ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนั่นเองค่ะ เข้ามาพร้อมกับความสามารถเต็มพิกัดกับการประดิษฐ์รถไฟฟ้าจิ๋วโซลาร์เซลล์จากเศษขยะไร้ค่านำมาประกอบเป็นรถจิ๋วคันเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้ สามารถขับขี่ได้แบบไม่ต้องง้อน้ำมันด้วยคุณผู้ชมค่ะ เราไปเจอว่าที่ร้อยตรีมงคลสีขาวนะคะ ท่านนี้เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลายมิตรภาพ
จากล้อถุงขยะถังขยะทั่วไปเนี่ยครับแต่เอาเฉพาะล้อมาแล้วโครงเหล็กนี่ก็เป็นโครงเก้าอี้นักเรียนที่ทำแล้วไอ้ที่นั่งนี่ก็เป็นใน
ที่แปดสิบนี่นะคะตำบลทุ่งหลวงอำเภอคีรีมาศจังหวัดสุโขทัยนะคะก็ให้ข้อมูลว่า รถไฟฟ้าจิ๋วทั้งสองคันนี้คุณผู้ชมคะเป็นงานประดิษฐ์ร่วมกันในวิชาการงานอาชีพของเด็กชายธิติพงษ์เจนจบนะคะ หรือว่าน้องบิ๊กคิง น้องบิ๊กคิงเนาะเป็นชื่อเล่น แล้วก็อีกคนค่ะ เด็กชายธนวัฒน์อยู่แย้ม หรือว่าน้องโม่ แล้วก็เด็กชายตะวันเพลิงเขียวทองนะคะ หรือว่าน้องน้ำ ทั้งหมดนี้นะคะเป็นนักเรียนชั้นป หก ค่ะ ฝึกสอนโดยนายสุจริตแสงอรุณหรือว่าครูไก่ แล้วก็นายกิติกรโพดีหรือว่าครูมืดนั่นเองค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะก็พากันมาปรึกษาคุณครูกันยกใหญ่เลยคุณผู้ชมค่ะคุณครูเขาก็ให้คำแนะนำพร้อมสนับสนุนอย่างเต็มที่ เด็กๆก็เป็นคนลงมือทำนะ ในที่สุดก็สำเร็จค่ะ ได้รถคันต้นแบบขึ้นมา ซึ่งในอนาคตนะคะเขาบอกว่าก็จะพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่านี้อีกจะทำคันใหญ่ๆนะ ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันด้วยค่ะ โดยชิ้นส่วนของรถที่เห็นนำมาประกอบกันนะคะล้วนแล้วแต่ทำมาจากขยะแล้วก็สิ่งของทิ้งแล้วค่ะประกอบด้วยล้อเข็นถังขยะนะคะเอามาทำเป็นล้อรถมีเก้าอี้โต๊ะเรียนนะคะทำเป็นเบาะที่นั่งกับโครงรถนั่นเองแล้วก็ใช้ฝาตู้ไอศกรีมทำเป็นกระจกหน้ารถอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะโอ้โหไอเดียสุดสร้างสรรค์มากๆเลยนะนอกจากนี้คุณผู้ชมจุดเด่นนะของรถไฟฟ้าจิ๋วเนี่ย เขาติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ก็คือว่าใช้พลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับแบตเตอรี่ชาร์จไฟบ้านได้นั่นเองคุณผู้ชมคะโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเป็นแนวคิดแล้วก็ฝีมือการประดิษฐ์จากเด็กนักเรียนชั้นป หก ค่ะส่วนจุดเริ่มต้นของแนวคิดนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรไปฟังจากปากน้องๆกันเลยดีกว่าค่ะ
น้ำมันมันแพงครับ
ช่วงนี้น้ำมันแพงครับ
น้ำมันมันแพงครับ
เลยหันมาใช้พลังงานแสงอาทิตย์แทนครับ
จะพัฒนาชิ้นนี้ต่อไปยังไงลูก
ครับ
ทำให้มันคันใหญ่ขึ้น
ขี่ได้เร็วขึ้นครับ
จะพัฒนาทำให้ล้อสามารถขี่ได้ลื่นขึ้นครับ
นอกจากฝีมือการประดิษฐ์จะดีแล้วคุณผู้ชมคะน้องๆทั้งสามคนเด็กเก่งของเราก็มีแนวคิดดีอีกด้วยนะคะขอชื่นชมค่ะแม้ว่ารถทั้งสองคันนะจะเป็นเพียงแค่รถต้นแบบณตอนนี้แต่ก็สามารถใช้งานได้จริงมันเจ๋งตรงนี้ค่ะซึ่งเราก็ต้องมาดูนะคะว่าน้องๆเนี่ยจะต่อยอดไปเป็นรถคันใหญ่ที่สามารถใช้งานได้จริงเมื่อไหร่เอาเป็นว่าพี่ดีดี้เอาใจช่วยก็แล้วกันค่ะ
อันนี้คือเบรก
ครับ
คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นผลงานที่ต้องอาศัยฝีมือศิลปะแล้วก็เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะพาไปดูช่างเลี่ยมกรอบพระที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะคือตอนนี้ค่ะงานเลี่ยมกรอบพระก็มีน้อยคุณผู้ชมคะเขาก็เลยเอาวัสดุเหลือใช้นี่แหละค่ะมาต่อยอดค่ะประดิษฐ์เป็นแมลงรวมไปถึงโคมไฟด้วยนะคะตอนนี้มียอดออเดอร์สั่งเข้ามาไม่ขาดสายเลยทีเดียวค่ะ
ดูกล้องดีๆนะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแมลงชนิดต่างๆหลากหลายรูปแบบนะคะมีทั้งสีดำสีทองวางประดับเกาะขอนไม้กันแบบนี้นี่เป็นงานฝีมือแฮนด์เมดของนายมนตรีศรีสุขนะคะหรือว่าช่างอู๊ดเป็นช่างเลี่ยมกรอบพระวัย สี่สิบสาม ปีชาวตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะที่มีแนวคิดในการนำวัสดุเหลือใช้ไร้ประโยชน์ค่ะมาประดิษฐ์เป็นของประดับสวยงามค่ะแล้วก็กลายเป็นแมลงชนิดต่างๆสร้างรายได้เสริมนอกเหนือจากการเลี่ยมกรอบพระที่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยจะมีงานมาสักเท่าไหร่นะคะ
ดูจุด จุดดีๆนะจุดแน่นๆ ตรงผมก็เก็บ ก็ผมก็ต้อง
เราไปเจอช่างอู๊ดค่ะเล่าให้ฟังว่าตัวเองมีอาชีพ
อันไหนที่มันเหลือใช้น้อยเก็บเก็บไว้
เลี่ยมกรอบพระมานานกว่าสิบปีแล้วช่วงนี้งานเลี่ยมกรอบพระก็ไม่ค่อยจะมีอย่างที่บอกไปจึงมาช่วยงานอยู่ที่วัดนางเลงแห่งนี้ค่ะแล้วก็รับเลี่ยมกรอบพระไปด้วยจากนั้นก็คิดว่าอยากจะทำอะไรที่ให้มันมีรายได้เสริมก็มาลงตัวกับงานประดิษฐ์มดดำหรือไม่ก็มดตะนอยนะคะอย่างที่เขาเรียกกันนะคะครั้งแรกอะค่ะคุณผู้ชมก็ทำเพียงสองตัวนะคะเอาไว้ดูเล่นก่อนเสร็จแล้วทำไปทำมาเอ้าลองโพสต์ลง
เก็บมาก่อน
Facebook ดูดีกว่าปรากฏว่ามีคนมาเห็นแล้วคุณผู้ชมคะโอ้โหเขาสนใจสั่งซื้อกันเลยนะจึงเริ่มทำมาเรื่อยๆนะแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งว่าให้ทำเป็นตัวอะไรก็ทำได้หมดเลยค่ะ ส่วนวัสดุที่นำมาทำนะคะเขาก็เก็บมาจากธรรมชาตินี่แหละค่ะไปตามหาเลยนะอย่างเช่นลูกหมากลานนะคะเพื่อนำมาทำเป็นลำตัวใช้เม็ดกระบกนะคะเอามาทำเป็นหัวใช้ลวดเอามาทำเป็นขาหรือวัสดุที่เหลือใช้จากการเลี่ยมกรอบพระก็เอามาต่อเติมทำให้ดูสวยงามมากขึ้นได้นะคะถ้าสัตว์พวกมีปีกอะค่ะคุณผู้ชมเขาก็จะไปหาใบไม้มาทำเป็นปีกแมลงต่างๆโอ้โห ความคิดสร้างสรรค์สุดยอดจริงๆนะนอกจากนี้ค่ะยังไม่จบค่ะเขายังนำวัสดุเหลือใช้อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมนะอย่างเช่นไฟแช็กอะค่ะที่แบบว่าแก๊สมันหมดแล้วอะนะคะเอ่อที่มีคนทิ้งไว้อะเขาก็เก็บมาเลยนะคะเพราะว่าเอาไปสร้างประโยชน์ได้นะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้เลี่ยมกรอบพระอยู่ประจำใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อเก็บได้มากขึ้นมากขึ้นก็เลยลองเนรมิตให้กลายเป็นโคมไฟนะเมื่อทำเสร็จนะก็เอาไปแขวนโชว์ปรากฏว่าใครมาเห็นเนี่ยต่างทักเลยว่าโอ้ทำไมสวยจังเลยฝีมือดีนะนี่ขอซื้อได้ไหมนะคะแต่เขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ยยังทำไม่ทันค่ะคุณผู้ชมค่ะ ถามว่างานประดิษฐ์ทั้งหมดเนี่ยอะไรขายดีแล้วก็มียอดสั่งมากที่สุดนะคะคุณผู้ชมคำตอบก็คือว่า มดดำแล้วก็มดตะนอยนะคะหรือว่ามดแดงมาแรงสุดนะตอนนี้ ส่วนต่อเงินต่อทองก็เริ่มได้รับความสนใจค่ะจากลูกค้านี่นะคะก็เข้ามาสั่งกันมากขึ้นเริ่มขายได้เรื่อยๆส่วนราคาก็ขายไม่แพงนะคะถ้าเป็นพวกแมลงเอ่อพวกแมลงนี่นะอย่างเช่นมดตะนอยนะมดดำมดแดงต่อเงินต่อทองเนี่ยเขาขายเป็นคู่คู่ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่วนโคมไฟนะจากไฟแช็กเนี่ยเขาขาย หนึ่งพัน บาทอันนี้ทำยากหน่อยคุณผู้ชมค่ะก็ต้องเพิ่มราคานะเป็นงานฝีมือค่ะต้องให้เขาสักหน่อยนะส่วนใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อสั่งทำนะคะหรือว่ามาศึกษาวิธีการทำเนี่ยช่างอู๊ดบอกว่ายินดีสอนให้เลยนะคะเพื่อนำมาต่อยอดเป็นอาชีพเสริมได้นะคะก็สามารถเดินทางมาได้เลยที่วัดนางเลงตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะหรือว่าโทรมานัดหมายช่างอู๊ดตามเบอร์โทรศัพท์ที่ทีมงานของเราขึ้นในบนหน้าจอเลยล่ะค่ะ ต้องชื่นชมฝีมือคนไทยนะคะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นฝีมือคนไทยนะคะไม่แพ้กันเลยค่ะไปดูแนวคิดของเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะเขาได้เนรมิตเศษขยะที่ไร้ค่าชิ้นใหญ่ๆนี่แหละค่ะคุณผู้ชมเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก่อนนำไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะไปดูโครงการดีๆนี้กันค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะนี่คือเศษขยะยางรถยนต์ที่กองกองกันแบบนี้ค่ะแล้วก็มีซากรถจักรยานยนต์มีสายไฟฟ้าหรือแม้แต่ที่นอนนะคะก็ถูกเนรมิตให้เป็นเฟอร์นิเจอร์หลากหลายรูปแบบค่ะทั้งกระถางต้นไม้ชุดที่นั่งรับแขกหรือแม้แต่ชิงช้าก็มีเหมือนกันนี่แหละค่ะทั้งหมดนี้เป็นแนวคิดสุดสร้างสรรค์นะคะของส่วนสำนักงานช่างเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะที่ต้องการแก้ปัญหาการกำจัดขยะด้วยการนำขยะที่กองทิ้งไว้ดูไร้ประโยชน์มาเพิ่มมูลค่าตามนโยบายการจัดการขยะครบวงจรค่ะเพื่อช่วยลดปริมาณขยะทั่วไปแล้วก็เป็นการจัดการขยะแบบครบวงจรอย่างยั่งยืนด้วย เราไปเจอท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่นะคุณอัศนีบูรณุปกรณ์ค่ะท่านให้ข้อมูลนะคะว่าได้นำยางรถยนต์เก่าๆค่ะเนรมิตมาทำเป็นเก้าอี้ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้มากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมนอกจากนี้ก็ยังมีชิงช้ากระถางดอกไม้กระถางต้นไม้แล้วก็มีกำแพงอยากจากยางรถยนต์ด้วยเป็นกำแพงจากยางรถยนต์นะคะเพื่อใช้ปลูกต้นไม้นั่นเองค่ะ ส่วนที่นอนเก่าๆที่ถูกนำมาทิ้งไว้นะคะทางเจ้าหน้าที่ก็นำมาซ่อมแซมให้กลับมามีคุณภาพดีใช้งานได้ก่อนนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่อยู่ห่างไกลคุณผู้ชมที่ทำทั้งหมดนี้เขาไม่ได้เอาไปขายสร้างรายได้นะคะแต่เอาไปแจกให้ประชาชนนะคะ ส่วนรั้วไม้สายไฟฟ้าที่การไฟฟ้านำมาเปลี่ยนตามท้องถนนนะคะก็นำมาเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ค่ะเป็นซุ้มที่นั่งนะคะทำให้ประชาชนที่เห็นเนี่ยพากันมาขอซื้อแต่ทางเทศบาลจะไม่ทำขายนะคะเพราะว่านำไปแจกตามสถานศึกษาอย่างที่บอกไปเห็นแบบนี้แล้วประชาชนท่านใดนะคะที่ไม่มีที่ทิ้งขยะยางรถยนต์เก่าๆหรือว่าวัสดุที่ไม่ใช้งานก็แจ้งมาได้เลยนะคะที่ฝ่ายจัดการสภาพแวดล้อมด้านวัสดุที่ใช้แล้วส่วนช่างสุขาภิบาลตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นได้บนหน้าจอนี่เป็นเบอร์โทรศัพท์ของเทศบาลนครเชียงใหม่เลยล่ะค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้เรื่องดีๆทั่วไทยสุดสัปดาห์นะคะขอพักกันสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้าพลาดไม่ได้เพราะว่ามีแนวคิดดีๆของคุณครูชาวจังหวัดสตูลนะคะที่เขาต้องการหาแหล่งอาหารแล้วก็แหล่งรายได้ให้กับนักเรียนของเขานะโครงการนี้มีประโยชน์มากว่าแต่จะเป็นโครงการอะไรติดตามในช่วงหน้าค่ะ กลับมาเรื่องดีๆทั่วไทยสุดสัปดาห์ในช่วงนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆส่งตรงมาจากจังหวัดสตูลเลยละค่ะไปทำความรู้จักกับโครงการเกษตรนี้เพื่อน้องนะคะงานนี้ต้องบอกว่าเด็กๆต้องได้กินผักค่ะจุดเด่นของโครงการนี้แล้วก็เด็กๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไรบ้างตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แปลงผักสวนครัวที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะกำลังให้ผลผลิตเจริญเติบโตอย่างงอกงามค่ะนี่เป็นฝีมือของน้องๆนักเรียนโรงเรียนผังปามเจ็ดนะคะตำบลปามพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัดสตูลนั่นเองนะคะที่นักเรียนที่นี่เขาก็ช่วยกันปลูกช่วยกันดูแลจนเก็บเกี่ยวผลผลิตนำไปขายสร้างรายได้และนำกลับไปประกอบอาหารที่บ้านด้วยแล้วค่ะ แปลงผักนี้นะคะเป็นหนึ่งในฐานการเรียนรู้ของนักเรียนที่เข้าร่วมกันเป็นกลุ่มยุวเกษตรค่ะมีการแบ่งฐานการเรียนรู้ฝึกทักษะให้เด็กๆเนี่ยลงมือปฏิบัติจริง ผ่านฐานปลูกผักสวนครัวแบบปลอดสารพิษ มีฐานการประมง ฐานน้ำหมักชีวภาพ แล้วก็มีฐานการเลี้ยงผึ้งโพรง ตลอดจนฐานการเลี้ยงไก่ไข่ด้วยนะคะ ตัวแทนนักเรียนค่ะ ชื่อว่าเด็กชายฮามารีวงแตงนะคะเป็นนักเรียนนี่นะคะ
มาแล้ว สี่ห้าชนิดครับ
ก็ก็บอกว่า
ผักกวางตุ้ง
ตัวเองนี่ทำหน้าที่ดูแลผักนะคะ แยกผักให้เติบโตเร็วขึ้น ซึ่งปลูกมาแล้ว สี่ถึงห้า ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกวางตุ้ง ผักกาด ผักบุ้ง ผักคะน้า ผักที่ได้มาก็เอาไปขายตามตลาดนะคะ นี่คือเป็นคำพูดของเด็กชายฮามารีวงแดงบอกมาแบบนี้ ส่วนเด็กอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมคะ เด็กชายภูพิรัตน์นวลละอองนะคะ เล่าให้ฟังค่ะว่าการเลี้ยงไก่ไข่ที่นี่ดีมากๆเลยนะคะ
มันเวลา
นอกจากเอาไปเป็นอาหารแล้วเนี่ยยังนำไปขายได้รายได้อีกด้วยค่ะขณะที่นายวรวิทย์สง่าบ้านโคกนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนผังปามเจ็ดนะคะให้ข้อมูลว่าการรวมกลุ่มยุวเกษตรในครั้งนี้ก็เพื่อให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้เรื่องการทำเกษตรนะแบบพอเพียงนะตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนำผลผลิตนะคะร่วมโครงการอาหารกลางวันเกษตรนี้เพื่อน้อง
อย่างที่จะแบ่งผมยังซ่อมตัวแกแบ่งกับตัวเลยคือต่อยอดให้คนอื่นได้เลี้ยงแล้ว
โดยจะแจกพันธุ์ผักให้นักเรียนนำไปปลูกที่บ้านค่ะ รวมถึงคัดเลือกผู้ปกครองนะมีการมอบพันธุ์แพะให้ไปเลี้ยงต่อด้วยซึ่งการเรียนการสอนนะคะ เน้นด้านวิชาการ คุณธรรม แล้วก็เศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ผลการเรียนของเด็กๆนะคะ อยู่ในเกณฑ์ดี ผลสัมฤทธิ์สูง ทั้งยังได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การันตีอีกด้วยล่ะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าโรงเรียนไหนคุณครูโรงเรียนอะไรติดตามรายการของเราอยู่นะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในโรงเรียนของตัวเองได้นะคะ คุณผู้ชมคะมาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของเครือ ซี พี นะคะ โดยกลุ่มธุรกิจพืชครบวงจรข้าว ขนส่งและบริการค่ะ จากกิจกรรมปลูกป่าในบ้านเชิญชวนพนักงานนะคะ มาร่วมกันปลูกป่าในพื้นที่ของบริษัทจังหวัดสระบุรีนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ลดภาวะโลกร้อนค่ะ พร้อมประกาศเป้าหมายมุ่งสู่องค์กรที่เป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ด้วย ติดตามเรื่องราวนี้ได้กับคุณธันรมนไพศาลสุนทรกิจค่ะ
กลุ่มธุรกิจพืชครบวงจร ข้าว ขนส่งและบริการ เครือเจริญโภคภัณฑ์ ประกาศเป้าหมายมุ่งสู่การเป็นองค์กรที่เป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เดินหน้าเพิ่มพื้นที่สีเขียวด้วยการปลูกไม้ยืนต้นบนพื้นที่ ห้า ไร่ ในโรงงานปุ๋ยอินทรีย์บริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรดิวจำกัด จังหวัดสระบุรี เนื่องในโครงการปลูกป่าในบ้าน ซึ่งเป็นการปลูกต้นไม้ในพื้นที่บริษัท โดยมีคณะผู้บริหารเครือ ซี พี นำโดยนายนพดลเดชอุดม ประธานคณะผู้บริหารด้านความยั่งยืนองค์กรเครือ ซี พี นายประสิทธิ์ดำรงชิตานนท์ รองประธานกรรมการธุรกิจพืชครบวงจร ข้าวขนส่งและบริการ นายสุเมธพินโยสนิท ประธานคณะผู้บริหารธุรกิจพืชครบวงจร นำพนักงานกว่า สองร้อยห้าสิบ คนทำกิจกรรมร่วมกัน โครงการปลูกป่าในบ้านตั้งเป้าปลูกต้นไม้จำนวน หนึ่งล้านสองแสนต้น ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งขณะนี้ปลูกไปแล้วกว่า เก้าแสนต้น นอกจากนี้ยังได้ขอการรับรองโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติศรีลานนาร่วมกับกรมอุทยาน เป็นปริมาณการกักเก็บก๊าซเรือนกระจก สี่พันสองร้อยแปดสิบแปด ตันคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงการปลูกไม้ยืนต้นในพื้นที่โรงงานปุ๋ยอินทรีย์ สองร้อยสามสิบ ไร่ ประมาณการกักเก็บคาร์บอน เจ็ดพันหนึ่งร้อย ตันคาร์บอนไดออกไซด์
กลุ่มธุรกิจ พืชครบวงจรข้าว บริการขนส่ง เป็นส่วนหนึ่งของเครือนะครับ เราได้ดำเนินการมาแล้วประมาณ สาม ปีนะครับ เราเรียกโครงการว่าปลูกป่าในบ้าน บังเอิญบ้านเรามันไม่ใช่อยู่แค่ประเทศไทยนะครับ เรามีทั้งหมด สิบ ประเทศที่เราทำธุรกิจเรื่องของพืชครบวงจรเนี่ยนะครับ ก็สร้าง ความรัก ในการที่จะปลูกต้นไม้ คราวนี้เราก็พยายามที่จะขยายต่อไปนะครับ ใน ปี สองพันสามสิบ เนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะได้เป้าแน่นอน
เราจึงตั้งเป้านะครับตามที่สหประชาชาติเนี่ยตั้งไว้เลยนะครับ ก็คือว่า ในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราจะเป็น carbon neutral นะครับ แปลว่าการผลิตของเราธุรกิจอะไรของเราเนี่ยผลิตคาร์บอนออกมาเท่าไหร่ เราจะชดเชยนะครับ เก็บคาร์บอนกลับเข้าไปในดินเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในปี สองพันห้าสิบ นี้สิครับ เป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่เราจะไปเป็น net zero แปลว่าในกระบวนการผลิตและกระบวนการค้าขายของเครือ ซี พี ทั้งหมดเนี่ย จะไม่มีการผลิตคาร์บอนออกมาเลยนะครับ อันนี้เราต้องอาศัยนวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงกระบวนการ เปลี่ยนแปลงวัตถุดิบ เปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ แต่ว่าก็มีเวลานะครับ บริษัทชั้นนำของโลกเนี่ยก็ดำเนินในวิถีนี้
เครือ ซี พี มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจภายใต้หลักการพัฒนาที่ยั่งยืน ตั้งเป้าเพื่อไปสู่การเป็นองค์กรที่เป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม และไปสู่การเป็นองค์กรที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม โดยทุกหน่วยงานในเครือทั้งประเทศไทยและทั่วโลกจะเดินหน้าเพิ่มพื้นที่สีเขียว และลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ด้วยการปลูกไม้ยืนต้นรวม ยี่สิบ ล้านต้นภายใน ห้า ปี เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ธนมนไพศาลสุนทรกิจสำนักข่าว TNN รายงาน
ขอบคุณคุณธันรมนไพศาลสุนทรกิจด้วยนะคะเอาละค่ะแต่ว่าช่วงนี้เรื่องดีๆทั่วไทยสุดสัปดาห์ขอพักกันครู่เดียวช่วงหน้าพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าพาไปเปิดอาชีพทำเงินของคนรุ่นใหม่นะคะที่เขาประยุกต์สูตรขนมบ้าบิ่นโบราณนะคะนำมาเข้ากับสูตรยุคสมัยปัจจุบันนะพอประยุกต์ออกมาแล้วนี่นะคะหน้าตาจะเป็นอย่างไรช่วงหน้ามาดูใกล้ๆกันค่ะ กลับมาเรื่องดีๆทั่วไทยสุดสัปดาห์ในช่วงนี้ชี้เป้าเจ้าเด็ดค่ะเปิดอาชีพทำเงินของคนรุ่นใหม่นะเขาประยุกต์สูตรขนมบ้าบิ่นนะกลายมาเป็นขนมบ้าบิ่นถาดมะพร้าวอ่อนการันตีความหอมหวานอร่อยยั่วยวนซะเหลือเกินพูดมาสักขนาดนี้แล้วไปชิมให้ถึงที่กันเลยดีกว่าค่ะ พาคุณผู้ชมมาดูการทำขนมบ้าบินถาดมะพร้าวอ่อนนะคะฝีมือของนางสาวแววเนตรสัญจวัฒน์นะคะหรือว่าน้องมิ้นค่ะนี่เป็นแม่ค้าคนรุ่นใหม่นะคะที่สืบสานการทำขนมไทยโบราณแต่ได้ประยุกต์เพิ่มท็อปปิ้งเข้าไปอย่างข้าวโพดฝอยทองนะคะเพื่อตอบโจทย์ลูกค้ากลุ่มคนที่ชื่นชอบรับประทานเครื่องแบบแน่นๆแบบนี้ น้องมิ้นเนี่ยเล่าให้ฟังว่าขนมบ้าบินถาดสูตรเด็ดของเธอเนี่ยมีส่วนผสมหลักๆก็คือหัวกะทิแป้งข้าวเหนียวมะพร้าวขูดจนเป็นฝอยจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ส่วนการย่างนะคะเขาก็จะเทบนพิมพ์ถาดสี่เหลี่ยมบนเตาแก๊สนี่แหละค่ะที่ต้องใช้ระดับไฟปานกลางนะคะกลับให้สุกทั้งสองด้านเสมอกันพลิกกลับไปกลับมาให้สุกทั่วทั้งแผ่นกลิ่นหอมหอมแบบนี้นะสำหรับรสชาติขนมบ้าบินสูตรมะพร้าวอ่อนนี้นะคะของน้องมิ้นซึ่งเป็นสูตรประยุกต์เนี่ยเขาบอกว่าหวานน้อยคุณผู้ชมหวานน้อยอร่อยหนักนี่แล้วก็หนึบหนับนุ่มละมุนกลมกล่อมตรงตามสโลแกนร้านเป๊ะๆเลยแหละค่ะเห็นแบบนี้แล้วมาดูราคาขายนะคะขายกล่องเล็กค่ะขาย ยี่สิบห้า บาทค่ะเท่ากับครึ่งถาดนะคะถ้าเป็นกล่องเล็กเนี่ยแต่ถ้าเป็นกล่องใหญ่เขาขาย ห้าสิบ บาทเท่ากับหนึ่งถาดพอดีเป๊ะค่ะแต่ละวันที่ออกมาขายนี่นะก็จะมีลูกค้ามาต่อคิวรอซื้อกันแน่นร้านจนทำขายกันแทบไม่ทันขนมก็สุกกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวสำหรับพิกัดขายนะคะเขาก็จะตระเวนไปขายตามตลาดนัดคลองถมสัญจรในเขตเมืองนะคะแล้วก็อำเภอหนองฉางรวมไปถึงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ บ้าบิ่นถาดมะพร้าวอ่อนไปแล้วนี่ก็เป็นบ้าบิ่นเหมือนกันแล้วเป็นอาชีพทำเงินของหนึ่งสาวคนรุ่นใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมไปดูกันเขาทำขนมบ้าบิ่นไส้ทะลักต้องไปดูกันนะคะว่าไส้ทะลักสมชื่อหรือเปล่าค่ะ ต้องบอกไว้เลยคุณผู้ชมทะลักสมชื่อจริงๆเฉลยเลยดีกว่านะขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนไส้ทะลักนะ ทั้งหมดนี้เป็นสูตรของน้องปันสาวเมืองตราดนะคะที่ถูกพิษโควิดเล่นงานต้องลาออกจากงานที่จังหวัดระยองค่ะก็กลับมาช่วยคุณแม่เปิดร้านขายขนมบ้าบิ่นแต่ปรากฏว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้กลับทำยอดขายพุ่งเกินคาดจริงๆค่ะ น้องปันเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวเองเนี่ยคือชอบกินขนมบ้าบิ่นอยู่แล้วนะลองทำขนมแบบลองผิดลองถูกมาหลายอย่างจนมาลงตัวที่ขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนไส้ทะลักสมชื่อ ตั้งแต่เปิดร้านมายอดขายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทุกทุกวันคุณผู้ชมลูกค้าแน่นร้าน จากเดิมนี่นะคะทดลองขาย ยี่สิบ ชิ้นต่อวันตอนนี้ยอดขายพุ่งเป็น หนึ่งร้อย ชิ้นต่อวัน ขายชิ้นละ หกสิบ บาททำยอดขายสูงสุด หกพัน บาทต่อวันเลยล่ะ น้องปันยังบอกด้วยนะคะว่าไม่คิดว่าจะมีลูกค้าสนใจขนมบ้าบิ่นมากมายขนาดนี้สำหรับรสชาติต้องบอกว่านะคะไส้มันทะลักหอมมันเหนียวนุ่มหนุบไม่หวาน ซึ่งเป็นสูตรที่ตัวเองลองผิดลองถูกจนลงตัวคนเมืองตราดถ้าชมอยู่คุณผู้ชมค่ะสนใจลิ้มลองแจกพิกัดค่ะ ไปอุดหนุนกันได้ทุกวันนะคะ ร้านตั้งอยู่ก่อนถึงแยกโรงเรียนกิติวิทยาอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดที่นี่ไม่มีบริการส่งข้ามจังหวัดนะคะ เพราะว่ากลัวขนมจะเสียนั่นเองค่ะ ต้องไปที่ร้านเท่านั้น เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับรายการเรื่องดีๆทั่วไทยสุดสัปดาห์นะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะทาง TNN ช่อง สิบหก เวลา เก้านาฬิกาและ ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสำหรับวันนี้ดีดี้อันทิยาพร้อมทีมงานขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามชมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ